ทอทหารตามด้วยเลขห้า ร้อยหกสิบเก้าบาทค่ะพิมพ์พร้อมเลยค่ะฮานอย จี้องค์พ่อ ปกติหนูปล่อยนะสองร้อยสี่สิบเก้านะ วันนี้หนูให้หนึ่งร้อยหกสิบเก้าทอทหารห้าค่ะมีห้าสิบองค์เท่านั้นแถมธูปและพยัญขอคน F จริงอย่า F เล่นตัดสินใจก่อนพิมพ์ไม่ F หนูไม่ว่าไม่บูชาไม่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 สั่งซื้อหนูไม่ว่า ดูได้ไม่ว่าแต่อย่า F เล่นนะแม่นะตัดสินใจให้ดีก่อน F นะคะตัดสินใจให้ดีมีแค่ห้าสิบองค์เท่านั้นสำหรับจี้องค์พ่อพระพิฆเนศเป็นปรางประธานพรช่วยในเรื่องของความสำเร็จและโชคลาภเป็นกรอบทอง สิบแปด เค ข้างในเป็นเนื้อโลหะนะคะปกติสองร้อยสี่สิบเก้าบาทวันนี้หนูปล่อยให้หนึ่งร้อยหกสิบเก้านะส่งให้ฟรีด้วยนะคะแถมธูปและพยัญให้ มีแค่ห้าสิบองค์นะคะทอทหารห้าค่ะ อ่ะพิมพ์พร้อมเลยใครอยากได้ฮานอย จี้สวยมากค่ะวันก่อนสั่งไปแนะนำเลยค่ะเออเลิศ ได้ของไวมากหนูต้องบอกว่าได้ของไวจริงๆ เหรียญพ่อแก่สี่หรือสามคะทอทหารหมดเอาทอทหารห้าหกหมดเดี๋ยวจะคอยดูนะเดี๋ยวไม่ F นะไม่โอนเดี๋ยวบางคน F แต่ไม่โอนเนี่ยเยอะมากระบบมันมันมันไม่ไอ้นี่ไง หนูไม่ทวงนะหนูขี้เกียจทวงอ่ะ เหรียญพ่อแก่ทอทหารสี่ค่ะเหรียญพ่อแก่ทอทหารสี่ณเมตตาโชคลาภมหาเสน่ห์เหรียญพ่อแก่นะด้านหน้าเหรียญเป็นเศียรพ่อแก่บูชาพ่อแก่ช่วยในเรื่องของณเมตตาโชคลาภมหาเสน่ห์ด้านหลังเหรียญเป็นองค์พระพิฆเนศคือเหรียญนี้มีสองสองด้านนะคะใครรับเหรียญพ่อแก่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งให้ฟรีแถมธูปและพยัญให้พยัญเป็นพยัญองค์เป็นพยัญพ่อแก่เป็นเศียรพ่อแก่ปู่ฤาษีนารอดนะคะทอทหารสี่ค่ะ capture แม่ ขอโทรศัพท์โอเคมา เน้นเน้นรอบปกติเลยก็แล้วกัน เพราะว่าสูตรที่หนูคำนวณหนูคำนวณจากปกตินะคะ ใครแคปแล้วกดเลขหกนะคะ ใครแคปแล้วกดเลขหกค่ะวันนี้ฮานอยเน้นที่รอบปกติได้จองไวมากค่ะบูชาไปแล้วขอบคุณค่ะได้ของไวมากเลยค่ะขอบคุณค่ะสบู่ใช้ดีมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ แม่ ใคร รับสินค้าหนูให้ F ทางเพจบัญชีบัญชีบริษัทเจ้ฟองเบียร์แปดแปดแปดจำกัดนะคะบัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะหนูเปลี่ยนบัญชีแล้วนะ หกค่ะแม่หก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 ใคร เอฟ ไม่ได้คือมันหมดแล้วนะ บัญชีโอนได้เลยชื่อบัญชีบริษัทเจ้ฟองเบียร์แปดแปดแปดจำกัดนะคะบจกเจ้ฟองเบียร์แปดแปดแปดนั่นเอง บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้น จบต่อไปนี้แม่ไม่ต้องกลัวแล้ว ใครกลัวโดนหลอก หนูมีบัญชีนี้บัญชีเดียว บัญชีบจกหรือบริษัทเจ้ฟองเบียร์แปดแปดแปดเท่านั้นนะคะ อันเนี้ย ง่ายมากเพราะว่า หนูต้องบอกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาหนูใช้บัญชีนี้ส่วนบุคคลซึ่งมันจะเป็นชื่อบางคนก็ไม่รู้จักชื่อหนู ก็เลยโดนหลอกไปเยอะนะคะต่อไปนี้แม่ฟังหนูเลยนะไม่ว่าคุณจะทำธุรกรรมอะไรกับเจ๊ก็แล้วแต่บัญชีเจ๊ชื่อบัญชีบจกหรือบริษัทเจ้ฟองเบียร์แปดแปดแปดเท่านั้น นะคะบริษัทเจ้ฟองเบียร์แปดแปดแปดจำกัดเท่านั้นหรือบจกเจ้ฟองเบียร์แปดแปดแปดนะคะ สบู่ใช้ดีค่ะสั่งสองก้อนแล้วหนูจะบอกว่าสบู่เนี่ย หนูไม่ได้อวยนะ สบู่หมดเหรอ ถ้าสบู่หมดขอเปิดเพิ่ม ร้อยก้อนหมดแล้วอ่ะขอเพิ่มอีกห้าสิบก็แล้วกันเอาสองร้อยเลยอ่ะ เพราะสบู่สบู่อ่ะ หนูต้องบอกว่าหนูไม่ได้อวยนะสบู่ใช้ดีจริงๆลูกค้าบางคนสั่ง เอฟ สบู่มา ปกติราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้านะเพราะว่าหนูกล้าหนูพูดได้เลยหนูกล้าขายสบู่ราคาหลักร้อยเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าสบู่หนูพูดตรงๆหนูเอาของดีทั้งนั้นเลยแม่ตามท้องตลาดเนี่ยสบู่เขาไม่ใส่ให้นะคะทองคำแต่ของหนูใส่ทองคำให้นะคะ ในเนื้อของสบู่มีทองคำนะแม่นะอ่ะให้ดูเนื้อทองคำ ให้ดูเอาเองก็แล้วกัน หนูถามหน่อยตามท้องตลาดแม่หนูทำอะไรไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเขาหรอกหนูต้องเวอร์ไว้ก่อน นะคะ กดรหัสผิดแก้ไขทางไหนได้คะแจ้งทางเพจได้เลยค่ะแจ้งทางข้อความได้เลยแม่เห็นไหม ตามท้องตลาดเราไม่ค่อยเห็นนะคะสบู่ที่เขาใส่ทองคำเพราะว่าทองคำมันราคาสูง นะคะเพราะว่าทองคำราคาสูงจี้พระพิฆเนศหมดแล้วค่ะแม่ ใครรับสบู่ทอทหารสองค่ะ ใครรับสบู่ทอทหารสอง ร้อยยี่สิบบาทปกติหนูให้ที่เท่าไหร่นะ ซี เอฟ แล้วทักแชทหรือเปล่าครับหรือต้องรอระบบดูดอ่าพิมพ์ได้เลยค่ะพี่ถ้าระบบไม่ดูดให้พิมพ์เลย วันนี้หนูปล่อยนะปกติสบู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทจะส่งให้ฟรีวันนี้หนูปล่อยเลยหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจะส่งให้ฟรีใครเอาคือเอาไม่เอาคือพลาดอะนะก็หนึ่งร้อยยี่สิบอะ หอมมาก สบู่หนูเน้นในเรื่องของหน้าหมองคล้ำหน้าไม่กระจ่างใส นะคะมีส่วนผสมของโสมขมิ้นและก็ทองคำนะคะใครที่มีปัญหาในเรื่องของหน้าไม่กระจ่างใสหน้าหมองคล้ำรอยดำรอยแดง รักสามารถช่วยได้แต่ฝ้า หนูไม่คุย รักษาไม่ได้ฝ้ารักษายากค่ะ นะคะหนูไม่หนูหนูไม่เวอร์นะ บางคนขายของเวอร์โอ้รักษาฝ้าได้ฝ้ายากมากฝ้าไม่ได้ฝ้าไม่ได้ ทอทหารสองค่ะร้อยยี่สิบส่งให้ฟรี เอาไปลองใช้ก้อนหนึ่งก่อนแต่ลูกค้ากลับมาสั่งเยอะมากขอบคุณค่ะแม่ บอกเลยสบู่ใช้ดีจริงๆการันตีสุดปังคือใช้มาหลายแบรนด์แล้วค่ะของเจ๊ฟองเบียร์ดีจริงๆขอบคุณค่ะ ฟอกต้องบอกว่าสบู่เนี่ยฟอกเนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยเวลาเราฟอกเนี่ยถ้ามันสบู่มันกัดมันแรงจนเกินไปหน้ามันจะตึงหน้ามันจะแห้งพอเวลาหน้าเราตึงหน้าเราแห้ง ผิวหน้าเรามันตึงมันแห้งเกินไปมันไม่ดีมันจะไปกระตุ้นต่อมไขมันทำให้อ่าต่อมไขมันเนี่ยทำงานได้อย่าง ได้อย่างเร็วขึ้นได้อย่างมากขึ้นแล้วก็จะก่อเกิดสิวหนึ่งเลยสบู่เวลาเราเลือกอย่าเลือกสบู่ที่มันอ่าล้างแล้วหน้าตึงหน้าแห้งจนเกินไป นะคะ ล้างหน้าแล้วต้องให้หน้ามีความชุ่มฉ่ำต้องให้หน้ามีความชุ่มชื้นด้วยบางผลิตภัณฑ์บางอย่างใช้แล้วหน้าตึงหน้าแห้งจนเกินไปปกติซื้อหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าวันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทว้าวมากค่ะเจ๊ใช่วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบวันนี้คนดูเยอะหนูให้เลยหนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ หน้าตึงหน้าแห้งจนเกินไปไม่ดีพอเวลาหน้าตึงหน้าแห้งเนี่ยนะคะ อ่าผิวหน้าเราเนี่ยจะไปกระตุ้นต่อมไขมันทำให้ผลิตไขมันอะต่อมไขมันขึ้นมานะคะพอเวลาหน้าเราแห้งจนเกินไป นะคะและทำให้ก่อเกิดสิว อันนี้หนูบอกได้เลยไม่แห้งไม่ตึงอยู่ในความชุ่มชื้นกำลังพอดี นะคะชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำหนูปล่อยเลยร้อยยี่รหัสทอทหารสองค่ะร้อยยี่สิบบาทส่งให้ฟรี เบอร์ตัวเด้อค่ะมีอะไรอีกไหมคะ มีอะไรเยอะๆไหมลูก บัญชีบจกทูบไปหรือยังแม่ทูบไปแล้วค่ะลูก ทูบ เอาต่อต่อไข่แล้ว เออเหรียญไปแล้วอ่ะมีอะไรอีกไหมแหวนมีไหม ธูปทอทหารสามปกติธูปนะ ธูปเหลืออีกสามสิบชุด ธูปอ่ะปกติร้อยแปดเก้า ธูปปกติร้อยแปดสิบเก้าบาทนะอันนี้เป็นธูปพ่อแก่ ด้านหน้าธูปเป็นเศียรพ่อแก่และมีตัวหนังสือว่าเจ้ฟองเบียร์นะคะธูปเนี่ยหนูบอกได้เลยอยากสั่งค่ะอยู่ญี่ปุ่นนะคะคุณต้องกราบขออภัยด้วยค่ะญี่ปุ่นหนูต่างประเทศหนูไม่ได้ส่งนะคะ ธูปเนี่ยปกติหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าวันนี้หนูให้หนึ่งร้อยห้าสิบส่งให้ฟรีด้วยหนึ่งชุดมีสิบห้าแท่งอยากจุดขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวเองนับถือที่ตัวเองบูชาอยู่ที่บ้านได้เลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรีแม่ไม่ต้องพูดเยอะธูปอะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแม่หักค่าส่งไปห้าสิบห้าบาทได้เลยใครสั่งมาชิ้นเดียวหนูบอกเลยหนูขาดทุน นะคะ ใครสั่งมาชิ้นเดียวหนูบอกเลยหนูขาดทุนเพราะว่าค่าส่งอะ สี่สิบห้าบาทหนูส่งแฟลชให้นะคะ เออหนูส่งแฟลชให้นะค่าส่งอะเริ่มสี่สิบบาทเลยอะ แม่สั่งธูปมาร้อยห้าสิบแม่แม่หักค่าส่งไปเลยสี่สิบบาทเท่ากับว่าแม่ได้ชุดทุบอ่าธูปชุดละร้อยต้นทุนหนูอีกอะ ค่าแพ็คหนูอีกอะแม่ วันนี้ปล่อยแบบเทเลยนะธูปทอทหารสามอ่ะเดี๋ยวหนูให้แคปอีกหนึ่งรอบนะ สบู่เอาเหอะหนูแนะนำลองลองเปิดใจดูก็ร้อยยี่สิบวันนี้หนูไม่ได้เปิดบ่อยๆนะคะ สบู่หนูไม่ได้เปิดบ่อยๆนะ ทอทหารสองค่ะสบู่ธูปทอทหารสาม ธูปสองชุดก็ให้พิมพ์ว่าทอทหารสามเท่ากับจำนวน บัญชีให้จิ้มลิงก์นะคะโอ้ยบัญชีบางคน บัญชี จะแจ้งเวลาลูกค้า ซี เอฟ ระบบจะดูดและจำแม่ค้ากรอบพระพิฆเนศโดนแกะออกไปครับเป็นที่ขนส่งไหม นี่จะจะบอกให้วันนี้ขนส่งโทรมาบอกของหาย วันนี้ขนส่งโทรมาเออชื่อได้ไหมเป็นขนส่งสาอาจังหวัดปราจีนบุรีโทรมาหาหนูบอกว่าพี่คะพอดีว่าหนูทำของพี่หาย เดี๋ยวหนูจะออกค่าใช้จ่ายให้เองเดี๋ยวหนูจะส่งให้ลูกค้าหนูถามหน่อยแม่ถ้าหนูส่งทองไปให้ลูกค้าเนี่ยตายเลยนะ ของหายขนส่งทำของหายแล้วแล้วโทรมาบอกหนู ตายนะแบบนี้ระวังด้วยนะต้องต้องคอยทุกวันนี้ต้องคอยจี้ขนส่งนะ แทงนอยไหนดีแม่นอยปกติเลยค่ะรอบนี้เน้นที่ปกติอย่างเดียวค่ะ ธูปทอทหารสามค่ะ ใช้ดีมากใช้มาสามก้อนแล้วรอด ที่ใช้สามก้อนไม่ใช่อะไรนะ เออฟอกกันทั้งบ้านเลยใช่ไหมแม่ ทอทหารค่ะธูปทอทหารสามธูปนะคะธูปพ่อแก่ธูปที่หนูใช้จุดขอรัฐบาลทั่วไปทุกอย่างอันนี้เป็นธูปพ่อแก่พ่อแก่เนี่ยเป็นสิ่งที่หนูบูชาและนับถือมากๆที่สุดเลยนะคะพ่อแก่ นะคะ ธูปทอทหารสามร้อยห้าสิบบาทส่งให้ฟรี ทุกวันนี้แม่วน พระอีกทีค่ะหมดแล้วค่ะ นะคะตอนนี้หมดแล้วค่ะ เหลือแต่เหรียญเหรียญพ่อแก่อย่างเดียวตอนนี้เหลือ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 แค่เหรียญพ่อแก่ อ่ะเหรียญพ่อแก่ร้อยเก้าเก้า ด้านหน้าด้านหน้าเหรียญเป็นเศียรพ่อแก่บูชาพ่อแก่ณเมตตาโชคลาภมหาเสน่ห์ด้านหลังเหรียญเป็นองค์พระพิฆเนศช่วยในเรื่องของความสำเร็จนะคะและโชคลาภเหรียญพ่อแก่เหรียญนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งให้ฟรีเป็นงานกรอบทอง สิบแปด เค แถมธูปและผ้ายันต์ให้นะคะใครรับเหรียญพ่อแก่ทอทหารสี่ค่ะตัดสินใจก่อน F นะคะไม่ F ไม่หนูไม่ว่าหนูดูได้แม่หนูไม่ว่านะแต่ตัดสินใจให้ดีก่อน F นะ เพราะว่าแม่ F มาแล้วแม่ไม่โอนเนี่ยระบบมันตัดคนที่เขาอยากได้มันก็มีนะคะแล้วระบบไม่ดูดทักเพจก่อนนะคะขอบคุณค่ะ โอ้ร้อนมากเลย โอเคค่ะแม่ขอให้โชคดีฮานอยนะคะ หนูรับออเดอร์ทางเพจนะคะตอนนี้ทางไลน์ไม่ได้รับแล้วนะคะ ทักทางไลน์จะไม่ได้รับสินค้านะ
มสามหมดแล้วค่ะ
โอเค ทักทางไลน์จะไม่ได้รับสินค้านะใครอยากได้ออเดอร์ใครอยากได้สินค้าให้ เอฟ ทางเพจนะคะ หมด เหรียญร้อยเก้าเก้าทอทหารสี่เหรียญพ่อเหรียญพ่อแก่ สบู่เหลือเท่าไหร่คะ สบู่เหลือยี่สิบเอ็ดก้อนถูกฮานอยเมื่อคืนจะอุดหนุน ถูกนอยเมื่อวานเมื่อคืนอุดหนุนเจแล้วค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากขอบคุณค่ะขอบคุณมากมากค่ะ จี้พ่อแก่ถึงบ้านแล้วจุดธูปเข้าบ้านยังไงคะจุดบอกเจ้าที่ค่ะนะคะธูปเก้าดอก นะคะ อ่ะโอเคไปแล้ว เออ โอเคค่ะโอเค โอนเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณค่ะอ่ะหนูละ